เรียบร้อยครับวันนี้ กินหมูครับเผาปั๊มขาดนะครับ จะถ่าย เผาปั๊มตัวในด้วยครับตัวครับ แหว่งอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายข้าวก่อนครับ เผาปั๊มขาดนะครับแต่ไปได้ครับ ไปไม่ได้หรือไป เดี๋ยวถ่ายข้าวก่อนนะครับแต่ติดเครื่องได้นะครับ ตัวช่วยมาครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับเดี๋ยว ขอตัวถอดปั๊มก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เอาเครื่องมือมาแล้วครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นเหตุนะครับ ตัวในด้วยครับ นี่ครับ ขอขอจบ วิดีโอคลิปประมาณนี้นะครับ ยัน จะลองถอยหลังดิถอยได้วะ ถอยได้ข้างเดียวอ่ะข้างเดียวถอยหลังข้างเดียว ไม่รู้ว่าจะถอยหลังได้ข้างเดียวได้ช่วยกันได้เปล่า เพราะว่าเอาให้มันหลบ ตามมาตามไป ตามไป ตามไป เลยครับ ล่มพอดีได้ล่มพอดี อ่ามา อ่าได้ล่มพอดีครับเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้โฮมพอดี เดี๋ยวค่อยไปหาประกันกันเดี๋ยว อย่าให้ช้าสอดซอยเยอะนะไปสอดที่ขั้นมา นี่นะครับเพื่อนๆมันขาดครับ ครบอายุการใช้งานครับ ประมาณนี้ครับ